So here we go again.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Singto Go Round นะคะ วันนี้สิงอยู่ที่ Kalm Village ค่ะ
The dice. So take this love and try to make it new. You can't fight it when it feels so true. Feels so true.
อ่าคุณผู้ชมคะ แต่ก่อนอื่นใดก่อนที่เราจะเข้าไปชม Kalm Village นะคะถึงนัดน้องไว้คนนึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าอะไรคือ Kalm Village นะคะ ขอเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สายป่านนะคะ เป็นพนักงานต้อนรับอยู่ที่ Kalm Village ค่ะ
อ๋อสายป่านนี่คือคนเดียวกับใน TikTok หรือเปล่าคะ
เอ๊ะ สายป่านอยู่ไหนหรือเปล่าคะ
สายป่านอยู่ไหน
สายป่านอยู่นี่ค่ะ อยู่ที่ Kalm Village นะคะ
อ่าอ่ะน้องป่านพี่รบกวนถามนิดนึงว่า
ค่ะ
Kalm Village นี่คือยังไงนะคะ
Kalm Village ก็คือคามมาจากภาษาไทยค่ะคำว่าคออามอคาม คามแปลว่าหมู่บ้านค่ะ แล้วก็รวมกับภาษาอังกฤษคำว่า C A L M แปลว่าความสงบ โดยรวมแล้วค่ะ ที่นี่มีทั้งหมดอยู่ แปด ตึก เป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งความสงบค่ะ ก็เป็นที่ที่แบบอยากให้ทุกคนมาร่วมกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมหัตถกรรมต่างๆ เพราะว่าพวกนี้ค่ะมันจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว แล้วก็คนรุ่นเก่าเขาทำไว้ แล้วก็อยากให้คนรุ่นใหม่ได้สืบสานกัน
อืมเท่าที่พี่เห็นเห็นนะคะคนรุ่นใหม่บางทีเขาจะแบบถ้ามันเป็นอะไรที่แบบ traditional อะไรเงี้ยบางทีเขาจะแบบไม่ค่อยอยากเข้าหา
ใช่ ใช่เราจะรู้สึกว่ามันไกลตัวเกินไป แต่ว่าพวกนี้ค่ะจริงๆอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
เครื่องจักสาน
อืม
งานเซรามิกงานหัตถกรรมหรือว่างานแกะสลักต่างๆที่จริงก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
เราจะรู้สึกว่าพอพูดถึงศิลปะวัฒนธรรมเราจะรู้สึกว่ามันไกลตัวไปแต่ว่าที่นี่เราอยากให้ทุกคนแบบถ้าคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่มาร่วมกันดูแล้วก็ช่วยกันสืบสานไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตก็จะมีเวิร์กช็อปต่างๆ เกี่ยวกับพวกงานหัตถกรรมงานศิลปะต่างๆด้วยค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม ได้เลยค่ะนี่นี่ฉันกำลังสัมภาษณ์นางสาวไทยคนใหม่อยู่นะคะคุณผู้ชม
นางสาวคามค่ะนางสาวคาม
อ๋อตรงนี้ค่ะเป็นในส่วนของอาคารต้อนรับนะคะ แต่ละตึกได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องจักสานของไทย แต่ละตึกก็มี แปด ตึก แปด ลายจักสานค่ะ ยังไงแวะมาชมกันได้ว่ามีลายอะไรบ้างนะคะ ต่อไปเราไปดูที่ร้านอาหารกันเลยไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ไปค่ะ ร้านอาหารที่นี่เขาเสิร์ฟเป็นอาหารอะไรอะคะป่าน
ที่นี่จะเสิร์ฟเป็นอาหารจานเดียวค่ะ แต่ว่าอยากจะแนะนำเลยที่นี่ไม่เหมือนใครเพราะเป็นสูตรของคุณยายของทางผู้ก่อตั้งค่ะยังไง
ให้เป็นอาหารจานเดียวไม่ว่าจะเป็นข้าวกะเพราไข่แห้งข้าวต้มข้าวหมูตุ๋น
ประมาณนี้ค่ะยังไงแวะมาชิมกันได้นะคะ
อืม
ที่ Kalm Village อะค่ะเราจะมีตึกอยู่ แปด ตึกใช่ไหมคะแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ประจำตึกแต่ละตึกที่ไม่เหมือนกันอย่างตึกแรกที่ผ่านมาจะเป็นสัญลักษณ์กลมๆอะค่ะจะเป็นชื่อว่าพลังจักรวาล ส่วนอันนี้จะเป็นปลาตะเพียนคู่ค่ะ จะแปลว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแล้วก็เป็นตัวแทนของร้านอาหารด้วยค่ะเพราะว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวมีอาหารให้ชิมที่คามนะคะ
ว้าว
Morning light. So come on over, we can make it through.
จุดเด่นก็คือสัญลักษณ์เขาจะเป็นปลาตะเพียนคู่ เราก็เลยแบบทำ art installation ที่ตีความมาจากปลาตะเพียนคู่ เป็นปลาว่ายอยู่ในน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผลงานของพนักงานทั้งคราม
อ๋อ
แล้วก็เราเป็นเครือเดียวกับโรงแรมมัคคา แล้วก็มัคคาชีวานี่เป็นผลงานที่สร้างสรรค์โดยพนักงานสามที่ทั้งหมดมาช่วยกันทำ art installation นี้
อ๋อ นี่คือแบบพนักงานทำเองกันเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็
อันนี้มันทำจากอะไรนะคะ
อันนี้เป็นกระดาษค่ะ แล้วก็มีลวดอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
แล้วเราก็ทำให้มันเป็นเหมือนปลาว่ายอยู่ในน้ำค่ะ
อืม
So here we go again, it's no surprise. 'Cause we
ป่านครับเมื่อกี้ตอนที่พี่อ่านโบรชัวร์เห็นเขาบอกว่ามีห้องสมุดด้วย
ใช่ค่ะ มีห้องสมุดอยู่ด้านบนของคาม Coffee House ค่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าสั่งกาแฟนี่คือสามารถมานั่งทานข้างบนนี้ได้
สามารถมานั่งทานห้องสมุดที่ห้องสมุดได้ค่ะ ก็หรือว่าใครสนใจที่แบบจะนั่งประชุมเล็กๆ
อืม
หรือว่านัดเจอเพื่อนนัด meeting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาที่ห้องสมุดของคลามได้ค่ะ หรือว่าช่วงนี้เรา work from home กันใช่ไหมคะ เบื่อ work from home ก็มา work from Kalm ได้เหมือนกันค่ะ
work from Kalm เนี้ยเห รอ
work from Kalm เก๋ๆ
เออเลิศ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 
ก็หนังสือที่เนี่ยค่ะจะเป็นเกี่ยวกับพวกงานศิลปะวัฒนธรรม หัตถกรรม แล้วก็งานดีไซน์ต่างๆ ก็เด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่ก็สามารถมานั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือที่นี่ได้ค่ะ
อืม ว้าว
On the beat, keep dancing through the night. We stay up until the morning light, the morning light. Oh, so come on over, we can make it through. Take my hand, I know
บันไดวนพอดีแบบเราได้ช่างฝีมือค่ะมาทำเพราะว่าที่เนี่ยให้เกียรติช่างฝีมือทุกๆช่างก็อันนี้จะเป็นในส่วนของช่างไม้ค่ะจะเขาจะใช้เทคนิคการเข้าลิ่มแบบโบราณโดยไม่ใช้ตะปูก็คือบันไดวนตัวนี้ค่ะก็ค่อยๆเข้าลิ่มค่อยๆต่อต่อทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นจนเป็นบันไดวนแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม คุณผู้ชมคะแต่จะบอกว่าใดๆก็คือแบบมันดูแน่นหนาเนาะดูแบบ
แน่นหนาแข็งแรง
ขนาดไม่ใช่ตะปูเนาะ
ไม่ใช่ตะปูค่ะเข้าลิ่มแบบทีละอันทีละอันทีละอันต่อต่อไปเป็นบันไดวนแบบนี้
เออ แล้วไม่ใช่เข้าริมธรรมดานะคะเป็นแบบริมสำหรับเป็นบันไดวนด้วยอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ค่ะจะไม่ค่อยเห็นที่ไหนค่ะ
amazing เออเลิศ
just what to do, just what to do. On the beat, keep dancing through the night. We're dancing.
ค่ะ
คามฮอคืออะไรนะคะป้า
คำฮอจะเป็นห้องประชุมหรือว่าห้องจัดสัมมนาแล้วก็ห้องจัดแสดงนิทรรศการค่ะในอนาคตถ้าแบบใครสนใจที่จะจัดประชุมจัดสัมมนาก็สามารถมาติดต่อสถานที่ที่นี่ได้ก็จะจุคนได้ประมาณ ห้า สิบถึงหนึ่งร้อย คนค่ะ
ว้าวก็คือมีที่จอดลงที่จอดรถเรียบร้อย
มีที่จอดรถค่ะ ด้านหน้าด้านข้าง เราจะมีพื้นที่สำหรับที่จอดรถให้อยู่เหมือนกันค่ะ
อืมแต่ใดๆก็คือแบบเราเดินไปดูสัญลักษณ์หน้าห้องกันดีกว่าไหม
ได้เลยค่ะ สัญลักษณ์ประจำตึกของที่เนี่ยค่ะจะอันนี้คืออาคารที่เป็นชื่อว่าดอกกาหลงนะคะจะสอดคล้องกับอาคารที่อยู่ถัดไปเป็นอาคารที่หกจะเป็นอีกาค่ะ
อ่า
เพราะว่ามีเรื่องเล่าตามตำนานพุทธกาลว่าอีกาเผือกคู่หนึ่งอะค่ะ แม่กาไข่ไว้อยู่ริมแม่น้ำคงคา
อืม
วันหนึ่งแม่กาเกิดไปหาอาหารและเกิดพลัดหลง ที่นั่นจึงเรียกว่าเวียงกาหลงค่ะ
อืม
แต่ว่าไข่ที่ไข่ไว้ริมแม่น้ำคงคามีอยู่ห้าฟอง
ค่ะ
กลายเป็นว่าไข่ห้าฟองเนี้ยค่ะ ฟักออกมากลายเป็นพระโพธิสัตว์ห้าพระองค์ รวมตัวกันกลายเป็นดอกไม้ชื่อว่าดอกกาหลงดอกนี้ที่เราเห็นนี่ค่ะ
อืม ว้าว
มีมีเรื่องราวมีเรื่องราวเขาก็ต่อกันด้วยกับตึกนู้น
มีเรื่องราวฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนในชีวิตเลยป่านไม่ได้แต่งเองใช่ไหมคะลูก
ไม่ได้แต่งเองค่ะ <laughs> มีมีเรื่องเล่ามีเรื่องราว
<laughs> มีเรื่องราวเนาะว้าว
ค่ะ
Do just what to do. On the beat, keep dancing through the night, keep dancing. We stay up until the morning light, the morning light.
อ่ะป่านตอนนี้เราเดินขึ้นมาข้างบนสุดของที่ Kalm Village แล้ว
ใช่ค่ะ
ไหนบอกซิมีอะไรแนะนำบ้าง
ก็ตรงนี้นะคะเป็นจุดสูงสุดของ Kalm Village ค่ะ จะเป็นอาคารเดียวกับอาคารคามแกลเลอรี่ ก็คนไหนมาก็เดินขึ้นบันไดจากทางซ้ายหรือทางขวาหรือว่าขึ้นลิฟต์มาก็ได้ค่ะมาชม ตรงนี้จะเป็นวิววัดเจดีย์หลวงค่ะ จะเห็นตัวองค์เจดีย์อยู่ตรงกลางด้วยค่ะ
อุ้ย ว้าวงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม
งามงาม
งามขนาดเลยเจ้า
ก็บางคนแบบลองเหนือเหลิงขึ้นไปดูสิคะพี่สิงห์อันนี้มันจะมีเกี่ยวกับแห
นี่นะคะ
เป็นแห แหก็คือช่วงนี้ค่ะ เกี่ยวกับหน้าฝนใช่ไหมคะ พอฝนตกเสร็จใหม่ๆเนี่ยปลามันจะชุมชาวบ้านบางส่วน
อืม อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเอากระชังมาหาปลาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้ชายมีแรงหน่อย
ค่ะ
เขาก็จะมาทอดแหหาปลากันค่ะ
โอ้
นี่ก็เกี่ยวกับหน้าฝน
คุณผู้ชมคะหลังจากที่สัมผัสแล้วก็ค้นพบว่านี่คือแหจริงๆค่ะ
แหจริงๆไม่ใช่แหปลอมนะคะ แล้วก็เราเพิ่มลูกเล่นในการแบบเพิ่มสีสันต่างๆด้วยค่ะ
อืม
ให้แบบมีอะไร
แต่พี่เห็นแล้วพี่กลัวเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพี่เป็นนางเงือกไงพี่แบบกลัวแหกลัวโดนจับอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวจะจับ <laughs>
<laughs> ป่านบอกอะไรอ่ะอะไรอะไร
อะไร อะอย่างนะ
So take this love and try to make it new. You can't fight it when it feels so true. Feels so true.
คุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราเดินลงมาถึงชั้นล่างสุดเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวน้องป่านจะพาไปดูอะไรนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูในส่วนของคลามสไตล์ค่ะ
คำสไตล์นี่คือคืออะไรคือขายเสื้อผ้าเหรอ
คลามสไตล์เป็นเป็นเสื้อผ้าภายใต้แบรนด์คามค่ะ เรามีทีมออกแบบ แล้วก็ทีมตัดเย็บที่เป็นของเราเอง
อ๋อ
ดีไซน์อาจจะแบบ
ว้าว
แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร สามตึกสามสไตล์ สามบ้านสามสไตล์ไปเลยค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าตามธรรมเนียมนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปในตึกใดตึกหนึ่งเราต้องมาดู
ก็ใดๆก็คือตามสัญลักษณ์ประจำตึกอยู่ตรงนี้นะคะ
ตราสัญลักษณ์ก่อนค่ะ
ตามสัญลักษณ์ประจำตึกอันนี้ก็เป็นอีกานะคะ
นี่คือ
ที่สอดคล้องกับที่เล่าเมื่อกี้ค่ะประวัติพุทธกาลใช่ค่ะเวียงกาหลงนี่มีอยู่จริงๆนะคะ
คือกาหลง อ๋อ
เป็นหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดเชียงรายค่ะ อยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ก็ที่นั่นนะคะจะมีการขุดค้นพบเตาเผาโบราณ เป็นเตาเผาเครื่องเคลือบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็
อืม
ด้านใน ตอนนี้ก็มีจัดแสดงเครื่องเคลือบเครื่องปั้นดินเผาของเวียงกาหลงเหมือนกันค่ะ ไปดูกันไหมว่ามีอะไร
นางพูดนำเหมือนแบบดูน่าตื่นเต้นทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือ
อันนี้ในส่วนของคามสไตล์บ้านอีกา อันนี้จะเป็นสไตล์ที่ชื่อว่า Refine ค่ะ คอนเซ็ปต์ของเขาจะเป็นเรียบเนียบนิ่ง
Refine
ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าสี
ฮะ
earth tone เหมาะสำหรับใส่ทำงานค่ะ
everyday look ใส่ไปเที่ยวก็ได้ไปทำงานก็ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใส่ไปเที่ยวก็ได้ไปทำงานก็ได้แบบเป็นสีแบบพื้นๆใส่ได้ในทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็กิมมิคบ้านนี้จะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาค่ะ
อืม
จะมีทั้งของบ้านเชียง แล้วก็ของเวียงกาหลงที่เล่าเมื่อกี้ว่าเป็นตำนานของเวียงกาหลงเหมือนกัน
อ๋อ ก็คืออันนี้เขาเอามาจากบ้านเชียงและเวียงกาหลงจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นของเวียงกาหลงนี่จะมีดั้งเดิมเป็น original ที่แบบสมัยก่อน แต่ว่าถ้าสมัยนี้รูปแบบหรือว่าการทำมันอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย
อืมอืม พี่พี่ถามนิดนึงปกติแล้วอะไอ้พวกเครื่องเคลือบเครื่องปั้นดินเผาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่ามีคนที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วเขาแบบเอ้ยอยากได้อย่างเงี้ยซื้อได้ปะ
อันนี้ไม่ได้ค่ะ จะเป็นในส่วนของสะสมของทางผู้ก่อตั้ง
เป็นของสะสม อืมแต่ว่าถ้าจะซื้อมันจะมีส่วนที่อยู่ในร้านกาแฟเนาะ
ในร้านกาแฟค่ะ จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาเครื่องเซรามิกไปชมกันได้นะคะ
เออ ใช่
ที่คามมาร์เก็ต
มาแล้วก็จะมาหยิบฉวยไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ไม่ได้เด้อไม่ได้เด้อแต่ว่าถ้าจะซื้อก็คามมาร์เก็ตเลยค่ะ
จุ๊บไม่ได้นะ สายป่านตามไปที่บ้านเลยนะ
<laughs> ตึกนี้นะคะตาสัญลักษณ์ประจำตึกเขาเป็นเต่าค่ะ เต่าเป็นตัวแทนของอายุยืนนาน แล้วก็
อ๋อ
กิมมิคบ้านนี้จะเป็นพวกเครื่องแกะสลัก แล้วก็ด้านในค่ะจะมีผลงานของอาจารย์อนันต์เราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง
ป่ะ
อันนี้จะเป็นต้นไม้เต่าค่ะ เป็นผลงานของอาจารย์อานันท์ ราชวังอินทร์ท่านให้เกียรติมาวาดรูปที่นี่ แล้วก็เป็นแบบเต่าเป็นต้นไม้เต่าค่ะ
ว้าว
เต่าจะเป็นตัวแทนของความอายุยืนนานก็เป็นต้นไม้ที่แบบงอกเงยต่อไปเรื่อยๆ เป็นตัวแทนของอายุยืนนาน
ก็คือตรงฐานของต้นไม้อะตรงรากจะเป็นเต่าเนาะ
ต้นหาใช่ใช่จะเป็นเต่าแล้วก็เต่าก็
แล้วก็งอขึ้นไป
หน้างอกเติบโตไปเรื่อยๆแบบ
ว้าว
ใช่ค่ะ
เลิศจังเลยอ่ะ
กิมมิคตรงนี้ก็จะมีเป็นรูปของอาจารย์อยู่ด้วย แล้วก็มีรูปครอบครัวของทางผู้ก่อตั้งจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมามาแวะมาเที่ยวก็มาลองดูได้นะคะ
ป่ะ
ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
เหมือนแอบเห็นอยู่แบบนิดๆนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าใครคือใครถ้าแวะมาเยี่ยมที่คามก็แวะมาดูได้นะคะ
แวะมาดูได้เดี๋ยวป่านจะบอกเองค่ะ เดี๋ยวจะเฉลย
อ่ะตอนนี้ต่อไปก็เป็นอาคารสุดท้ายแล้ว
อาคารสุดท้ายแล้วอาคารสุดท้ายจะเป็นในส่วนของสไตล์ที่มีชื่อว่า Exotic ค่ะ จะเป็นความหลากหลายของสีสันทางวัฒนธรรมค่ะ
อืม
ตราสัญลักษณ์ตึกของเขาก็จะเป็นนกยูง นกยูงจะเป็นตัวแทนของความสวยงาม
ว้าว
ความสง่างามทั้งหมดค่ะ เรามาดูกันว่าตราสัญลักษณ์เป็นยังไง
อืม คุณผู้ชมคะแต่จะบอกว่านกยูงเนี่ยมีที่มานะคะกับดิฉันก็คือว่าตอนแรกอ่ะก่อนที่พี่จะเกิดอ่ะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าเป็นลูกผู้หญิงจะให้ชื่อว่านกยูงแต่เป็นผู้ชายอ่ะก็เลยชื่อ
นกยูง
Singto ฉันเกือบได้ชื่อว่านกยูงแล้วว่า
สวัสดีค่ะพี่นกยูง อันนี้นะคะ
อ่ะ นี่นะคะ
นกยูงเป็นตราสัญลักษณ์ประจำตึกนี้ค่ะ แล้วก็อาจารย์อานันท์
เออ
ราชวังอินทร์ก็ให้เกียรติมาวาดนกยูงที่ตึกนี้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ว้าวไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
ไปไปไปดูกัน
สวยงาม
สวยงาม ก็นกยูงจะอยู่ตรงผนัง
อืม
เนี่ยค่ะ เป็นอาจารย์อานันท์ ราชวังอินทร์มาวาดให้พร้อมกับทีมงานของท่านค่ะ
ไม่ได้มีตัวเดียวนะคะคุณผู้ชมมีหลายตัว
มีหลายตัวมีกี่ตัวมานับกันที่คลามดีกว่า
เออขึ้นมานับได้นะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะแล้วมาดูข้างในตรงนี้อุ้ยสีสวยมาก
ค่ะ สีสวยเพราะว่าที่เนี่ยค่ะเป็นสไตล์ exotic concept ของเขาก็จะเป็นแบบสีสันที่หลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็เทคนิค cutting การตัดเย็บจะไม่เหมือนใครค่ะ
อืมอืม อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะแล้วก็ขึ้นมาจากด้านล่างของชั้นที่อาคารที่แปด
อา อาคารที่แปดนะคะนกยูงนะคะชั้นสอง
อืม ข้างบนนี้คืออะไรนะคะป่าน
ข้างบนนี้จะมีเป็น private collection ค่ะ เป็น Textile Exhibition เป็นนิทรรศการสิ่งทอที่เป็นผ้าไหมผ้าสะสมโบราณของทางผู้ก่อตั้งค่ะ กลมๆที่เราเห็นอยู่กลางห้องอันนี้ค่ะ จะเป็นฆ้องวงของทางพม่า แล้วเราก็แบบ
อ๋อ
adapt มาให้เป็นโต๊ะที่ทุกคนสามารถแบบมานั่งได้ มานั่งพูดคุยนั่งทำงานก็ได้ค่ะ
ว้าว
ตรงนอกจากห้องสมุดที่แบบนั่งทำงานได้แล้ว ตรงนี้ก็มานั่งทำงานได้เหมือนกันค่ะ
อืม
Something crazy. I know you want to, want to. Saw it coming, it had to be done.
อ่าคุณผู้ชมคะยังไงวันนี้นะคะสิงก็ต้องขอบคุณน้องป่านมากนะคะที่พาเราแบบชมสถานที่ที่คามวิลเลจนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่สิงห์เหมือนกันนะคะ ที่แวะเวียนมาหากันค่ะ
ได้ค่ะพี่อยากให้ป่านฝากอะไรนิดนึงว่าถ้าคุณผู้ชมจะมาต้องยังไงอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ Kalm Village นะคะ จะเป็นตึกอาคารสีดำอยู่ใกล้กับวัดพันแหวนนะคะ ถ้ามาเส้นทางเออถนนสามกษัตริย์อะค่ะ
อืม
ตรงมาก็จะเจอธนาคารไทยพาณิชย์สาขาประตูเชียงใหม่ ซอยของเราก็คือพระปกเกล้าซอยสี่สามารถเลี้ยวเข้าซอยข้างธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ตรงมาประมาณ สามร้อย เมตรจนสุดซอยก็จะเจออาคารสีดำที่ชื่อว่า Kalm Village ค่ะ Kalm Village นะคะ
อื ม
เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ เราจะหยุดทุกๆวันพุธค่ะ
ค่ะ
ถ้ามาวันพุธไม่เจอเด้อ แต่ว่าถ้ามาวันอื่นมาเจอได้ก็จะเจอกับสายป่าน แล้วก็เจอพี่ๆคาม staff ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ
ทีนี้ถ้าเข้ามานี้เขาต้องมีค่าเข้าไหมครับป่าน
ไม่มีค่าเข้าชมเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เราตั้งใจอยากให้ทุกคนเข้าถึงมาเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมหัตถกรรมต่างๆไปด้วยกันค่ะ แล้วก็เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมสืบสานงานศิลปวัฒนธรรมหัตถกรรมนี้ด้วยกันค่ะ
เอาล่ะก่อนที่เราจะจบไปนะคะเราขอมอบแบบมงกุฎให้กับน้องสายป่านนะคะ
โอ้ยรับมง
นี่คือแบบช่วยอธิบายดีมากขอบคุณน้องป่านมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณพี่สิงห์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็ยังไงนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมมาเชียงใหม่หรือว่าอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วแล้วก็แบบไม่เคยเจอกับที่นี่มาก่อนก็อยากชวนให้มาเที่ยวกันที่นี่นะคะ
ค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ มาแวะเวียนหากันได้ค่ะ
อืม ยังไงวันนี้นะคะ Singto Go Round ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ติ๊ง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 
<laughs> วันนี้สิงห์และน้องป่านก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Celebration. So let's do something crazy. Grab my hand and I'll show you.